หัวกันตายไปข้าเห็ดปกอยู่ไม่เป็นย่างมันผีแล้วมันเป็นย่างมันผีแล้วอยู่มันย่างไรท่านอยู่ปะ
นั่นน่ะแล้ววันไรคนยางเฮ้ย
แต่ตัวสองย่างที่ถือกล้องให้อยู่
เออกระตัวจองกันไปละก็ย้ายไปผู้เดียวนั่นล่ะ ย้ายไปเหมือนกัน
ที่เขาจะมันยังอ่อนอยู่คือว่า มันบอกแข็ง
อืมประมาณนั้นมาเอามาข้าวมาค้าง
อืมเอามาค้างอ่ะ แล้วมันไม่ดำบ่
หม้อนึ่งมันดับแล้ว
บัว ไปข้าวเหนียวป้าอันนี้ไปให้ป้าเป็นหนูทำเอง
ไหนหม้อนึ่งล่ะ
ตรงนี้ไม่มี
อันนี้มันสุกบ่เนี่ย
กิน กินกินจีปูกับของหวานผสมกัน
หืม
บวชมักอื้อ
มันเป็นฟองแล้วเนี่ยไม่เสียจริงเหรอ
ไม่เสียไม่ได้เสียของนั่นป่ะเป็นกะทิ
กะทิแล้วฮะไปนั้นมันมีแตะ
กะทิมันอะไรนะเขาเรียกจับก้อน
เออมันมีแตะ
ไปลงคลิปก่อน ครับ ทุกวันละสามของเรา ตานั่น ทายไปก่อนนะ เดี๋ยวเราบอกจะบริหารเบิ่ง พูดหรอบ่
เพลอสู มันเอ็ดเพลอ ไปค่ะ ป้าแตน
ฮะ
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่พอเลย
มันลอยมา
ได้ละ
มาฟัง
หายหมด ข้าวขาวขาวสวย หลังอุ่นมันได้กินน่ากิน
มาฟังมาแช่น้ำ
ถึงว่าค่อยเอาข้าวขาวค่อยมาทำดีกว่าว่า
ฮะ มันหนักแล้ว
ข้าวทำนี้เนาะเอาไปแบบ งานแบบงาม
เออ มา เขาบอกว่าให้แช่น้ำข่อยก็มาแช่น้ำแล้ว
ได้แล้วให้ป้าแตนเฝ้ามวยข้าวเด้อ ป้าแตน เฝ้ามวยข้าวเด้อ
นี่นะย่าไป
อ้าวแต่พวกเขาแล้วไฟมันล่ามมวยเข่าเลย
เฝ้ามวยข้าวเด้อ อ่ามีข่าวดี สองแม่ลูกมีข่าวดี
อืม
สวัสดี
อืม
นี่ดิ
อุ้ยอู้
รู้ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบตังค์ให้นะครับ ขอบคุณครับ
อืมอื ม
สองแม่ลูกมีข่าวดี
ยิ้ม ยิ้มแป้นเลย
เฮ้ย
ยิ้มใหม่ดิยิ้มใหม่ดิยิ้มไม่ได้หน้าปกเลยมายิ้มใหม่ นี่ครับพระเอก เอ็ม วี
มีหน้าล่ะ
มีมีข่าวดีกว่านี้
อะ
มีข่าวดีก็ดี มีหยัง
ไปเบิ่งในช่องป้า
อ๋
อ้
อ่ะเราต้องรีบไป
อ
มี
เบิ่ง
ดู
เล็บ
มีช่องมีช่องป้า ช่องผมแล้วก็ช่องบอนุ
อืม อื
โอ้
ม
นั่งเข้าห้องน้ำอยู่ มีข่าวดีกันมาไหม
อืม
แม่นบ่
อืม
เราต้องรีบไปดู
ป้าติ อาแจ้งข่าวดีแม่หน่อย
ลงแล้วใช่ไหม
อืม
บอกว่าไปเบิ่งในช่องป้า
อืม
นั่น
มีอัมมีอัม
ช่องป้าก็ได้ช่องบอนุก็ได้ช่องผมก็ได้
อำแล้วอำแล้วจ้องไฟอีก
อ่ะเรา
เอาอีหลี
เราต้องรีบไปดูแล้วนะที
นายอำ
เออ
เนี้ย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิทุกท่านเนาะก็มาอัปเดตห้องน้ำนะแล้วก็แจ้งข่าวดีนะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดู แจ้งข่าวดีมันมีข่าวดีอีหยังอีกเลยนี่
มีข่าวดี
ต้องตามมาที่ห้องน้ำเลย
ว่าให้ไปดูช่อง ป้าแตนนะคะ โอเคเราต้องไป
โอ้คืนนี้ถ้าไม่เสร็จไม่นอนใช่ไหม
โอ้ยบ่แมนปูนเบิดอีกจะเศร้าเลย
ปูนบนนี่ก็เศร้าแล้ว
ข่าวดียัง
หวานแหววเลยนะนี่
ข่าวดียังเนาะ
โอ้ยฝนมาอีกแล้วแน่นผู้
เลย
ผู้ ไม่แล้วมันละตกคือเมื่อคืนนี่ละ
ก็จะหนาว
หนาวละคือเมื่อคืนนี่เสร็จยกยกยกเงินไปอาบน้ำป้าเห็นไหม
เดี๋ยวให้น้องน้ำเรียกมาอาบนี่ถ้าน้ำอุ่นก่อน
บ่
มาจากบ้านมาอาบได้เปล่า
อาบเลยครับ
อืมทำกับข้าวเสร็จก็อาบไปเลยย่า
อ่าอาบแล้วก็ขึ้นไปใช่ไหม
อืม
เออโอเค ตามนั้น
จะให้ผมเสียค่าไฟจังไดเบิ่งนี่เครื่องซักผ้าก็เสียบนี่ ปั๊มก็เสียบนี่
เออนะ
ปั๊มปั๊ม
เดี๋ยว
โอ้ย
ปั๊มน้ำบ่นั่นนะ
หืม
ปั๊มน้ำใช่ไหม เหมือนเหมือนย่าเสียบอะนะ
อันนั้นปั๊มของพี่แอนมันปั๊มมาจากบ้านปู้ปั่น
โอ้ บ่
ใช่
โอ้โอ้เขาไม่ได้ลดเป็นอาทิตย์นั่นแหละเพราะว่าน้ำท่วมนะ
ยังบ่ลดอยู่ปั่น ยังบ่ลดอยู่
เป็นเป็นอาทิตย์พุ่นแหละปุนะ เพราะว่าย่าลดให้แล้วเป็นอาทิตย์
ข้าวโพด
เออกับเพื่ออนาคต <laughs> ไม่ให้ค่อยลดเป็นอาทิตย์เลยเหรอย่า
แล้วก็รถแห่เนาะ
อ่ากระลดหายแล้วว่าปูเอ้ยอ้าวจะตัดอันนี้เขาไม่ให้เสียงดัง
เสียงดังได้
ได้บ่
อืม
แมนบ่
ถ้าถึงเจ้าบฝุ่น
แต่มันฝุ่นมันมีนะย่า
โอ
มัน้ไม่เป็นไรหรอก เขาก็ตัดจะจ้าจะจ้ากันอยู่
บ่ แมนบ่
เกือบได้เกือบได้สิ้นซื้อมือ
<laughs> ไม่เผลอมันไม่เผลอ
ฮะ
มันเอเผลอ
เจ้าเนี่ยวะ
อืม
รถมันลื่น
โอ้ ดอกฝ้ายนี่ก็สวยเนาะเฮ้ย ปลูกไว้เป็นเครื่องประดับก็สวยมาก นี่เป็นก้อนอันนี้ พอดีนึ่งข้าวซุกแล้วเข้ากับ พอดีเราก็ปิ้งปลาต่อเลย ปิ้งปลาเข็งต่อเลย
ไม่ยังย่างหมองละสองวิบ่อย่างนี้นะ
มันเป็นกอนะ ฮะ
ย่างหมองละสองวิบ่
ไม่มันตัดอันนั้นแล้วมันเสียงดังเขาไม่ได้ใช่ มันโทรมาตัดอัน ตัดกระเบื้องเลยได้มา
แล้วก็เบิ่งบ่
ก็เลยได้มา เหลืออีกนาทีนึง ดังไฟเข้า
ตั้งแปบนั้นแน่เห็นบ่
เฮ้อ อ่ะถ่ายคลิปกันนะ
มันลงมาบอกคลิปกับไทยมันน่ะ
อยากมันแล้วมันก็เอ็ดปูอยู่ปอกปอกปอกนะฮะ มาอีกต้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี
ถ้าจะกินเลือดรดน้ำต้นตุ้งแขงนี้
อีกต้นหนึ่งนะคะ
แต่จะได้รดน้ำ
มาต่อ ต่อคลิปต่อคลิปต่อคลิป ต่อคลิป โหต้นมะนาว โอ้ฝนก็จะมา แต่มันบ่พอเลยลดน้ำลดในเนาะนะฝน มันไม่ตกแรงโซพอดีหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ฝนมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ฝนมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ